นี่นี่มันดาวนี้นี่นะทุกคนดาวที่มันจะมีโล่อะใช่ไหม นี่เหรอสายสักอุ้ย เอาเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยมียานด้วยควบคุมได้ด้วย ไม่เอาไม่เอา เนี่ยเนี่ย ยิงอยู่ยิงอยู่แต่ยิงช้า เฮ้ยยิงไม่ตายได้ด้วยอย่างเฟี้ยวลงนี่หลุมดำดูดเฮ้ยมีมีโล่ แค่ เฮ้ยไอ้โอ้โหเนี่ยโล่แล้วไงมีโล่ก็กระเด็นได้อยู่นะมีโล่ก็กระเด็นได้อยู่นะมีโล่ก็กระเด็นได้อยู่นะ มันจะน่าจะมาจากไอ้นี้นะอุ้ยเฮ้ยหัวกะโหลกน่าจะเป็นโจรสลัดนะเนี่ย เฮ้ยมีโล่มากแค่ไหน จะสู้กับไม่ฆ่าได้เหรออุ้ยพระเจ้าโล่หนาอยู่นะเนี่ย อืมแต่ข้าอึดมากว้าอุ้ยโคตรโหดสามารถล้มไอ้นี่ได้เลยผมอยากรู้ไอ้นี่จะกัดทีเดียวตายเปล่า เฮ้ยอย่ายุ่งนี่อาหารข้างำงำโอ้ยกัดทีเดียวไม่ตายแต่กัดแรงมาก เออเฮ้ยทำไมหัวเราเป็นแดงๆเงี้ยหรือว่าเรามีตายได้อุ้ยเฮ้ย อ๋อรถตัวขาด อันนี้เศษอะไรเศษของไอยานใหญ่นั่นเหรอขอกินหน่อยเออ อะไร อร่อยโอ้ยลำแสงเต็มหน้าเลยเฮ้ยจะเอ้ยกัด กัดไปโอ้แตกโคตรยากทุกคนแตกยากมากดู นอนแล้วแบบกัดแบบจนฟันจะหักเลยเนี่ย ตักใส่เป็นออฟตัสสิครับโอ้ยังไงเราเข้ามาได้เลยทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวไงเพื่อนเราเข้ามาได้แล้วเฮ้ยหน่อยเข้าได้แล้ว ก็เลยก็ถูกเปิด โอ้ยโอ้โหตัวผมตอนที่ผมกลายเป็นเหลือเพียงแค่เศษซากนะ นี่ไม่ใช่หนอนแล้วทุกคนนี่มันกลายเป็นนั่น ไม่ใช่หนอนแต่เป็นนั่น อะไรเนี่ย อุ้ยดูดิอุ้ย โอ้ยแรงพลังงานสิเนาะข้าขอกินเลยแล้วกันโอ้โห โลน่าจะหาย เหรอ โอ้ยข้าขอกินหน่อยแล้วกันน้ำยำยำยำก็ข้าได้ทำลายโลกใบนี้ได้แล้ว ก็ประมาณนี้สนุกดีโอเคเนี้ยคืออะไร เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเอาเดี๋ยว ตัวผมขาดอะไรครับเนี่ย นี่ไงฮะงงแล้วนะ ปิดนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรดาวอีกดวง อ๋อมันคือดาวที่แตกสลาย ดาว โดนทำลายไปแล้ว ดาวที่แตกสลาย ดาวที่ดับสูญ นี่ ดูดิเป็นดาวที่แบบดับสูญแล้ว ทำลายล้าง ดาว โอ้ย นี่ผมขอไปสร้างโลกนะทุกคน โอเคทีนี้แล้วทุกคนจะเห็นว่าผมสร้างโลกเร็วนะหนึ่งสองสาม โอเคทุกคนผมสร้างโลกเสร็จแล้ว ไป ตัวผมคือนั่นแล้วทุกคนไม่ได้เห็นตัวที่ผมสร้างแหละก็ ร้องไห้ไป ต่อสู้นอนเนาะอุตส่าห์ดีนิ้วไว้เมื่อกี้ ไหลเว ไม่มาเดี๋ยวร้องไห้นะร้องไห้ เรามาเล่นในตัวนี้ดีกว่า อ๋อแสบตาดูที่มันจะ ข้าคือโนนหุยมันยิงแรงมากเลยเนี่ยหุยแต่แต่โลกมันก็แตกโคตรบ่อยอ่ะยิงเนี่ย ไม่อยากแตกอ่ะเอออยากแตกอยากแตกเดี๋ยวงับงับงับมาดิมันเนี่ยยืนยิงเลยอ้าวโหแหละเบามากอ่ะเออ กัดอ้อ หนอนหนอนถึงกับแดะตับตับสลาย ข้าจะมาไม่เลยโอ้ยพระเจ้าวันหนึ่งเรียกว่าสองผมจะตายผมจะตายเออรีบหนีมาเราเพื่อนโอ้มีสายเออเพื่อนไปเลยนะไม่เป็นก็บ้าไอ้เนี่ยโดนยิงเนี่ย ไม่อื ไม่นะมีไฟมีไฟมามีไฟมาถอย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 มีไฟมีไฟโอ้ยโอ้ยยังไม่ตาย โอ้ย เฮ้ยต้องแก้แค้นทุกคนโอ้มันสร้างโล่ใหม่แล้วโล่มันหนามากทุกคนอุ้ยนี่เออตายปะโอ้สตาร์วอร์ ทุกคนเราต้องถล่มยานนี้ให้ได้ถล่มยานมันเยอะ โล่แดงก็ยิงเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งยิงแม่ง คนถอยก่อนไอ้เขียวถอยโอ้ยนายนายถอยก่อนเลยเดี๋ยวฉันยิงก่อนเขียวเดี๋ยวฉันช่วยยิงอืมเฮ้ยนายเขียวเป็นไงบ้างโอ้รีบหนีเร็วฉันเลือดเหลือน้อยแล้วเร็วยิงมัน ฉันขอโทษนะที่เผลอมือลั่นไปยิงนายวะ เอาไปนะเพื่อนไม่ สุดท้ายแล้วก็ต้องเลย เออถึงแม้ถึงแม้พวกเราจะเป็นศัตรูกันนะ แต่พวกเราคงต้องช่วยกันแล้วล่ะเพราะว่าไอ้เจ้านี่มันแข็งแกร่งมาก นี่โอเคดับมันไปแล้วต่อมางั้นเราต้องฆ่าแล้วเอาสังงั้นเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยยาดิเออขี้โกงนี่ว่าไม่ได้ขี้โกง บอกแล้วไงว่าเราสู้กันแล้วค่อยฆ่ากันไม่นะแกขี้โกงนี่นี่ไปไหน เรื่องของฉันปะชีวิตฉันฉันทำอะไรก็ได้โว้ยบ้านี่เนี่ยถอยไปถอยไปจะไปไหนเออขอโทษครับพี่ขอโทษครับผมไม่ทำแล้วอี อย่าให้จับได้นะนี่นี่ถอยเขาเลยขอโทษครับพี่เออเฮ้ยนายยังไม่ตายเหรอเพื่อนใช่ฉันยังไม่ตายไงล่ะเพื่อมาฆ่าแกไงจะฟื้นจากความตายมาฆ่าแก มาเลยค่ะ ไม่ตายกันให้หมดนะ ลาก่อนนะฉันจะขอไปเรียกพวกหุ่นยนต์อวกาศตัวจิ๋วอะไรฆ่าแกคน ตายซะ หุ่นยนต์อวกาศโจมมันได้เลยรับทราบคำสั่งจู่โจมได้ จู่โจมเร็วว่าจู่โจม เออทุกคนอะไรเนี่ยมันมากันเป็นกองทัพเลยอะไร เอ้า ไม่นะแก้วแตกแล้วไม่ทุกคนเราบุกได้แล้วแต่ว่าตอนนี้เราทำร้อยลงหุย โอ้ยระเบิดระเบิดอุ้ยไม่ได้เกียร์เรารอดแล้วอ้าวไม่นะแต่ไอ้เหลืองตายเอื้อไม่นะไม่โอ้ยดูว้าวตายเลยไม่ฆ่ากัน รอดไม่ปล่อยเลยเพื่อนอย่าเพิ่งสู้กันสิตอนนี้มันมีไอ้หุ่นยนต์บ้านี่มันไล่ตุยเราอยู่คนนี้แล้วว่ะคนนี้นะ เอาเออเออไม่นะเออเออเอา เอออ้าไม่เออโดนตายแล้ว เออเอาไอ้นี่เอออ้วฉันเพิ่งออกมาเนี่ยได้ข่าวว่ามีของพวกนี้มาของพวกนี้มามาดังนั้นพอมาปุ๊บก็ตาย พวกเราสามารถทำลายขอโทษได้เลย เราต้องไปทำลายอันที่สองก่อนที่มันจะมาเพิ่ม ลุย เร็วทำลายประตูมิติอันที่สอง ทำลายเลยเอือ จู่โจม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 ว้าระเบิ พวกเราไปถึงปกติได้แล้ว ไปเลยกันทุกคนไปกันไปกันไปไปไป เย้ไปเลยโอ้นี่เราลงแบบ The Matrix เลยนะเนี่ยไม่โดนระเบิดอ่ะไอ้บ้าไม่โดนแล้ว